เหตุบุญแจกข่าวหาพอดองเมื่อและการมีการนา่าตักบาดหยาดน้ำอยู่ที่เรือนของพ่อใหญ่เองก็มีละลายคนเข้ามาสวัสดีและ,และการยาดทีพี่น้อง มาเผด็ดบุญนาในงานเผด็ดบุญแจกข่าวหาทางพอดองนะมีหลายทามปฏิพิ่นมาเต่าโฮมกันราะการการเผด็จก่อและการิรม เมตตนาสิตาวุณโตติสอเชสสะมาเอาบุญนำกันได้ทุกคนเนาะไกลเทีนเทียงขอให้ทุกท่านมีแต่ความอ่าสุขการสบายใจที่มาทำบุญของมสาบตักบาตรครบถ้น จะเรินในนาทีการงานกางกันะงรบับ,รบนะครับนะรบนะครับนะครสบะครบนาินะบนะันะคัะรังนะเรั่นับครันลนะคบนะรับนะเรนะะัระบครับนะคัครครมะครครนน อ่ในากานจะได้เอากองบุญกองจากรลง,งส่งยิานรืยว่าอคุูบาที่เขินมาเห็นที่เืยว่าทำพิีเดี๋ยในั้งนี้จะบอกได้ว่าอาข,อาขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขายสบายใจในการเถ็นบุญวาารวมกันในการนะะี้